กลุ่มต่อต้านถล่มศูนย์บัญชาการคานยูนิส ดับทหารอิสราเอลนับ 10 ซ้ำ IOF ยิงกันเองเละ วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 สมรภูมิในฉนวนกาซายังคุกรุ่น สื่ออิสราเอลรายงานว่ามีเหตุการณ์วิกฤตด้านความปลอดภัย 4 ครั้งเกิดขึ้นในฉนวนกาซาตั้งแต่เช้าวานนี้ กองทัพยึดครองของอิสราเอลยืนยันการเสียชีวิตของทหารวิศวกรรมรบของกองพลทางเหนือในสมรภูมิทางตอนเหนือของฉนวนกาซา จ่าสิบเอกยาอีเอลียาฮู วัย 19 ปีจากนิคมเอเซอร์ ทหารช่างรบในกองพลทางเหนือ เสียชีวิตเมื่อคืนนี้ โดยกองกำลัง IOF อ้างว่าเกิดจากอุบัติเหตุทางการรบที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบในฉนวนกาซาทางตอนเหนือ นอกจากนี้ สื่ออิสราเอลยังรายงานว่าทหารจากกองพลโกลานี2นาย เสียชีวิตหลังจากรถถังของพวกเขาถูกจรวดต่อต้านรถถังโจมตีในเมืองคานยูนิส ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา แพลตฟอร์มสื่อของอิสราเอลยังรายงานถึงเหตุการณ์ที่ยากลำบากที่ต้องใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมงจึงจะแก้ไขได้ แม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม ท่ามกลางการปิดกั้นสื่ออย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการพัฒนาสนามรบ กองกำลังทหารของพันธมิตรต่อต้าน ได้ประกาศโจมตีกลุ่มกองกำลังยึดครองของอิสราเอลด้วยกระสุนปืนครกในพื้นที่อัลซาตา ทางเหนือของคานยูนิส ในฉนวนกาซาทางตอนใต้ ในเวลาเดียวกัน สื่ออิสราเอลยังรายงานถึงเหตุการณ์ที่น่าสลดใจในเมืองคานยูนิส โดยระบุว่ามีเฮลิคอปเตอร์ของอิสราเอลโดนยิงถล่มอย่างหนัก ขณะที่พวกเดียวกันยิงปืนใหญ่ถล่มอย่างหนักในพื้นที่ ก่อนหน้านี้นักรบขบวนการต่อต้านได้ประกาศโจมตีนิคมนียีซัก และมิฟทาเฮม ด้วยจรวด Q-200 ทางเหนือของคานยูนิส ในฉนวนกาซาทางตอนใต้ นักรบขบวนการต่อต้านได้ยิงปืนครกใส่กลุ่มทหารยึดครองและยานพาหนะต่างๆ ใกล้กับถนนหมายเลข 5 ทางเหนือของเมืองคานยูนิส ยึดโดรน Evo Max ของอิสราเอลได้ขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจข่าวกรองบนเมืองคานยูนิส มีการยกระดับการต่อสู้เพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงานสู้รบในหลายพื้นที่ เมื่อวานนี้นักรบต่อต้านโจมตีรถยนต์ของอิสราเอลในฉนวนกาซายืนยันว่าทหาร IOF มีผู้เสียชีวิต โจมตีศูนย์บัญชาการและควบคุมของกองทัพยึดครองอิสราเอลใกล้กับมัสยิดคาดรา ทางเหนือของคานยูนิส ด้วยจรวดประเภท 107 ยิงถล่มกองกำลังยึดครองของอิสราเอลที่ประจำอยู่บนถนนอัลบาเดาในพื้นที่อัลซาตา ทางตะวันตกทางเหนือของคานยูนิส ด้วยการยิงปืนครกหลายครั้ง โจมตีเรือบรรทุกทหารอิสราเอลด้วยกระสุนยาซิน 105 บนถนนอัลมุจัมมะอัลอิสลามีในเมืองคานยูนิส ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา ระหว่างการโจมตีพวกเขาเห็นรถทหารเกิดเพลิงไหม้ และเฮลิคอปเตอร์ลงจอดเพื่ออพยพผู้บาดเจ็บ ทำลายยานพาหนะทางทหารอิสราเอล โดยใช้อุปกรณ์อาซิฟ 3 ที่มีวัตถุระเบิดรานแยงในเมืองอัลการาระ ทางเหนือของคานยูนิส ด้านการเมืองก็เจรจากันไป แม้จะรู้ว่าอเมริกาและอิสราเอลไม่มีความจริงใจ แต่ปฏิบัติการทางทหารน้ำท่วมอัลอักซอยังคงดำเนินอยู่ นักรบกองกำลังต่อต้านปาเลสไตน์ยังคงโจมตีกองกำลังอิสราเอลที่ปฏิบัติการภายในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้กองทัพอิสราเอลสูญเสียทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก